สวัสดีค่ะ โอเคไพ่สรุปนะคะ หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นครับผม อยากให้เรามาเริ่มใหม่ No thank you I'm fine thank you รัก อยากให้กับ รักโอ้ยรักนะ รัก ผู้หญิงที่แสนดีอ่อนโยนจิตใจดี มีเมตตา แม่ของลูก คือดีทุกอย่างอะเลิศ perfect มอง ก็ ผู้หญิงที่ดีรักเขานะแต่ก็ แอบแทงเขาข้างหลังเห็นไหมดึงรักสามเศร้ามาแบบนี้ก็คือเป็นรักสามเศร้าได้ไง เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เหรอความรัก ก็ไม่พ้นอีรอบเดิมอ่ะก็เนี่ยเห็นไหม รักสามเศร้าก็ไม่พ้นอีรอบเดิมนะ มาดู นี่ก็อันนี้ก็คือต้องแบบ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแต่เนาะว่าจะเอายังไง เลือกสองอย่างไม่ได้หรอก ใช่ไหม อันนี้คือจะเอาทั้งสองไง รักพี่เสียดายน้องไง รอเนาะ ใช่ไหม อยากเห็นหน้าตาแล้วใครวะเนี่ย นี่ก็คือ ไม่เอา ตัดขาดจบ สุดท้ายก็คือไม่เอาเพราะว่า บุคคลนี้คือ รักเขาก็จริงนะแต่ว่าก็ไม่หยุดกระทำพวกเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ รักเขานะแต่ว่าแอบกระทำ บางสิ่งอย่าง คือแบ่งปันความรักของเขาไปให้บุคคลอื่นใช่ไหม แอบกระทำเนี่ย มันก็น่ารังเกียจนะเพราะว่า คิดว่าเขาไม่รู้ไง ขยะแขยงนะ ติดอะไรมามันก็ไม่รู้หรอกเลยเก๋ เอาอันเนี้ยไปลงตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะจะกระแลอะไรเงี้ยไม่รู้ ใช่ไหม อันนี้เหรอขอไม่เอา จบ ไม่เอา ค่ะ ข่อยก็ว่าเอาคือกันนะเว้ย ค่ะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มี ความ นึกถึงคิดถึงครอบครัวนะจ๊ะ ครอบครัว คือที่ที่ปลอดภัยสำหรับเราไม่ใช่บุคคลอื่นนอกบ้าน อาจจะเป็นบางครอบครัวก็ได้บางครอบครัวก็บ้านก็ไม่ใช่ safe zone เสมอไปหมายถึงว่าบุคคลนี้นะพลังงานนี้นะคือครอบครัวคือดีสุดแล้ว แต่กลับไปมองหาสิ่งอื่นไปเติมเต็ม ไปมองหาสิ่งอื่นที่คิดว่า อาจจะดีกว่า แต่สุดท้าย สุดท้ายโดนสารพัดอย่าง โกงหักหลังขโมยทรัพย์หรือคือทุกสิ่งอย่าง เพราะการกระทำของเขาเอง โชคชะตาก็เลย มันก็เลยกลายเป็นโชคชะตาของเขาเห็นไหมเนี่ยเอาเงินไปให้บุคคลอื่น ใครที่ไหนก็ทำกัน เงินน่ะต้องให้คนในครอบครัวไม่ใช่ เอาไปให้บุคคลอื่น ไปเปย์คนอื่นใช่ไหม อยากเอาชนะอยากประชด ก็นั่นแหละสิ่งที่เขา กรรมเริ่มทำงานแล้วสิ่งที่เขา เคยมีเคยได้เขาก็จะ เป็นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาเนาะก็เราก็ไม่อยากพูดเนาะเพราะว่า นั่นแหละ คือกรรมของเขาอะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ สิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรอะไรที่เราเอ่ยออกไปก็ขอขมาขออภัยนะคะ อันนี้ก็คือเรา ให้เล่าเรื่องอะเนาะ มีคำหยาบคำอะไรก็แล้วแต่นะคะขอขมาขออภัยนะคะ อโหสิกรรมอภัยให้ด้วยค่ะ ขอขมาค่ะ ดวงใครไม่รู้นะขอขมา ขออภัยนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงนะคะ แล้วก็อ่านตามไพ่นะคะ ขอให้ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ทุกท่านและบุคคลนี้นะคะ ก็แล้วแต่ บรรพบุรุษ บิดามารดาปู่ย่าตายายทั้งโลกมนุษย์โลกวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ของรักษาของเขาก็มีส่วนร่วมในผลบุญด้วยนะคะทุกท่านสาธุและบุคคลนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามา เอ็นดูเมตตาเข้ามารับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณค่ะ